โอเค
ไอ้ตองดูหน้าก็ดิ โคตรปูดอ่ะมึงดูดิปูดป่ะตองมึงดูดิหันมาดิซ้ายมือมึงอ่ะไอ้ตองดูดิปูดป่ะ
มันก็ปูดอยู่อะพี่มันแบบมันแบบอมคนอมแบบ อมลมอยู่ในปอกอะพี่
ปากเป็นที่อะไรวะ เดอะเนิร์ด ไปแล้วลิงกังออกไปแล้วอูกาอูกาอูกา
อุ้ยเดินทางไปแล้ว
อูกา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  อูกาอูกา
โอ้ย
เฮ้ ยวันนี้แรงไอ้ต่อไม่ขึ้นเลยอ่ะวันนี้เซ็งๆเลยอ่ะน้องๆเจอ Nurse ไปสามเจอเพื่อนโยนอีกเจอโปรอีก เจอซ้ำอีกเจอเฝ้าอีก
นั่นแหละ
มาหมดมามาหมด
มาบาร์บีคิวไปนู่นเลย
เฮ้ยเอาลิง อูกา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  อูลังงูตังอูลังงูตัง เฮ้ย เฮียบิงมาถูกได้ยังไง กูหลอกเข้าตู้ กูหลอกเข้าตู้ไปหนึ่ง step มันหลงมันหลงมันหลง มันทิ้งไปแล้วเอาดีเจอ step หลอกเข้าตู้ไปทีหลงตู้หลงตู้หลงเสียงไงมีเสียงระเบิดตึ้มตั้มไง
หลงตู้หลงตู้
เฮ้ยได้วะได้วะ
เก็บพันสอง
พี่ปั่นสองเหมือนกัน มันนะยังไม่เจอใครอ่ะตอนเนี้ย เราต้องรีบปั่นละเฮ้ยผมใส่แหวนทองว่ะเพิ่งสังเกต โอ้เดี๋ยวจะมาแล้วไอ้เควนตินปั่นระเบิด
เรียบร้อย
มาแน่ มันมาเลยแหละ
โอ้เป็นตีแม่งปิงจัดเลยอ่ะมึงเปลี่ยนเน็ตบ้างเถอะนะ
มันมาเลย กูปา
โอเคเสร็จ
กูปาระเบิดเอ้ยมันไปตรงระเบิดเลยนี่หว่า
เชื่องคนนี้เชื่องเหรอ
ไอ้เหี้ยปั่นเลยปั่นปีปั่นปีเฮ้ยเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ
ปันยูปันยูปันยู
ไอ้เหี้ยมันไปตรงนั้นเลยทุกคนที่ผมปาไปอ่ะประมาณนั้นเลยตรงนั้นเลยอ่ะแล้วประเด็นคือไอ้ปาหินเนี่ยมันมีรอยเท้าหลอกด้วยนะเสร็จ
ใช่มีรอยเท้าแบบหลอกเลยอ่ะ
เฮ้ยเควนตินโดน อูกะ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  เฮ้ยเควนตินล้มเลยว่ะ โห basement แขวน basement เลยเนี่ย basement ห้องสมุดมาแล้ว
สวัสดีเชื่อง
ดึงโอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย มีมันมี perk อันนี้ด้วย
โอ้ยชิบหายแล้ว ตัดสินใจ
ไปเร็วเพื่อน สวย มันไปละเจอพี่เนียน เจอพี่เล่นเนียนๆไง เจอพี่ เฮีย หลงหิน
เอ๊ะเราผิด
หลงหินจริง เฮ้ยเฮียตามมา
ไม่พี่เอ้ยถ้าไอ้ไอ้ perk นี้มันไม่เห็นรองเท้าต้องดีพี่เวลาพี่ใช้ perk อยู่อะพี่วิ่งได้เลยเนี่ย
ไม่รู้อะโอ้เห็นไอ้สัตว์ เพื่อนปั่นเร็วมีคนปั่นอยู่เปล่าวะ
เพื่อนปั่นอยู่พี่ แยกปั่นสอง
นี่ไงล่ะมาดิ
เพื่อน
ให้มันโกรธให้มันแค้น
เอ้ย เรียบร้อย
ของจริง master ด้านปาหินของจริง
อี ได้เฉย
ระยะประชิดระยะประชิดนะขอย้ำนี่เอาเรื่องว่ะ ของจริงของจริงของจริง มาไอ้เฮียอุกาอุกาเรียบร้อย
เพื่อนเพื่อนมาช่วยเพื่อนช่วยกูหน่อยเพื่อน เออ หิวกูหิวกู
โอ้มันยืนคนต่อหน้ากูเลย โอ้แม่มี เออแม่มีลงมาจูชั้นล่างให้ ขอลองหน่อยดิตัวตลกตัวเนี้ยมันตลอดหรือเปล่าเอาเครื่องเสร็จพอดีไปไปหมูไปหมูไปเอด้าวองเอด้าเวิง
ได้พี่
ไปไปไปอย่ามาเสียเนื้อเสียตัวให้พี่พี่ไม่ชอบ บะ เอาไปก่อนหนึ่งสตัน โอ้โหแม่งไม่ทืบด้วย แม่งของจริง สองดอก ติดคลิ
เพื่อนมันก็มาปั่นที่เอเอดาไอไอ
สามดอก
มันน่าทำอะไรมัน
สี่ดอก โอ้เหนียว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 
คิมูระมันทำอะไรมันไป
โอ้โหลีชิต
แยกปีกนิเวศเฉยเลย
แล้วกูจุกแล้วกูวน
คิมูระไม่ปั่นนะพี่
เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส
ผมว่าคิมูระมันรอรอฉายแน่เลย
คิมุระรอฉายก็เฮียแล้ว
มันไปไหนก็ไม่รู้ของมันอ่ะพี่มันไม่ปั่นสามอะมันเห็นเครื่องปั่นสามนั่นแต่แม่งไม่ปั่น
กูกูแตกมันยืนคนอะไรวะ
มันเลยแปลกๆเจอพี่นั่นแหละที่ผมบอกอ่ะ
เอาดิกูไม่ออกจากตรงเนี้ย เอาแต่นะ ว้ายกูเหี้ยมัวมัวกูยังมองเห็น กูฉีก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 
อยู่บน
เฮ้ยตรงนี้มีไม้ดิ สวย แล้วกูเปไง ไปต่ออีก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 
ปันปันสองพี่ไม่รู้คีมาลาไม่รู้ทำอะไรอยู่พี่ไม่ปัดสักที
เยี่ยกูฉีกไม่ได้เลย
ก็ผมห้าสิบแล้ว
เหลือไม้แผ่นเดียวแล้วเฮ้ย เอาไปก่อนอีกหนึ่งตัน
พี่ผมไม่ทราบสาเหตุว่าคีมาลาทำอะไรอยู่พี่เออ
หลอกตู้ก็ไม่ได้
จะสิบแล้ว
หลอก
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วพี่จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว เสร็จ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 
โอ้ยเหี้ย เปิร์กหลอกอะไรต่างๆกูใช้ไม่ได้เลยเหี้ยมันปลดอาวุธกู ไอต่อมันมา
เอาชิบหาย
แต่มันเอาพี่แต่มันเอาพี่ ไม่เอานี่มา มันเอาต่อใช่ปะ
เอาเอาพี่เอาพี่เอาพี่
โอ้โหเปิดเลยน้อง เฮ้ยอย่าโดนนะเว้ย สวยปาใส่ตัวเอง ประตูต่อเสร็จพอดีปะ
เออห้าสิบพี่พี่วิ่งมาน่าจะเสร็จ
พี่กำลังวนไปอ่ะ
เสร็จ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 แน่นอนเสร็จแน่นอนเสร็จแน่นอน
ไม่น่าถึง แล้วกูหลบไง เฮ้ย
คลิปเอ้ยมันเป็นการบิด
อุ้ย Dead Hard เร็วๆอ้า Come on man Come on
นี่มันชอบคนเล่นนะ
เอาเรื่อง โอ้มันช็อตมันเพิ่ง
เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
ulti กูโดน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  วาย เจลเลอร์เอากูแล้ว เฮ้ยโดนหนึ่งฮิต ไม่โดน
เรมบูน
กูอยู่ตรงบูนฮัลโหลออกไป ว้าว
ถึงจะเสร็จแล้วมึง
มันไปตรงหินมันไปหินกู มันไปหาคนตรงหิน
ใช่เหรอ
เออ ไปเครื่องเสร็จแล้ว
อุ้ยอุ้ยมีกูตลก
อย่างชอบมันไปจริงๆมันถีบบูนเสร็จแล้วมันก็ไปไอ้เหี้ยเวลาได้ใช้แล้วมันชอบใจว่ะไอ้เหี้ยปลาหินอ่ะมันตลกอ่ะเอาใครแล้วเนี่ย
ไม้ใช้ไปแล้วเหรออูไม้ลอก
เฮ้ยเอาพี่
เอ้า เออไม่มันทิ้ง
ฮึบ โอเคมันไม่เอาพี่ละ โอ้ย อยู่ไม่เสร็จว่ะฉันนะ
อุ้ยมันมา
ต่อต่อมันอ้อมมาข้างหน้า
ชีเลย ชิป
มันเอาต่อ
เดินทางแบบคมๆไป
เล่นแมทเทพได้แมทเทพเมื่อกี้
มันตีอะไรเงี้ย
โอ้ปั่นไม่ได้
เอาผมเอาผมเอาผม
โฮลี่ชีต
เอาไม่เอาแล้วเหรอ เอาของฆาตกรวะ ฆาตกรมันมัน หลายใจนะ
สวยแล้ว มีแววจะโดนเป้า เฮลมี อุ้ยเกือบโดน หมายบ้านเล็ก
เล่นแปลกๆที่ผมบอกกับพี่
ยัง แข็งไว้ อุ้ยเกือบโดนเมื่อกี้เสี่ยววาร์ปเสี่ยวปาร์ต เฮียจะเสร็จอยู่แล้ว
ไม่ผมแล้วไม่ผมแล้ว
ไอ้เฮีย โอ้โห กูจะฮิวเสร็จอยู่แล้ว เปไปเลยหนึ่งที อยู่บ้านเล็ก ไอ้เฮียฮิวไม่เสร็จ ทิ้งว่ะกูปั่นอยู่ต่อสี่สิบเปอร์ เครื่องสุดท้าย ไอ้นี่มันเอาเซตเสียงหัวใจมาครับทุกคน
อย่าเคเพื่อนบอกกูหิวให้มึงก่อนเลยเหี้ยมึงช่วยเฟสสองกู
<laughs> เข้าแม้ไปเลย <laughs> โดนหินอุ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันช็อตแต่มันไม่มามันช็อตแต่มันไม่มา ไอ้ต่อมันมา
มาเลยพี่พี่ไกด์เพิ่มให้กัน
กูไปซ้ำเครื่องเก่าให้ มึงไหวนะมึงไหวนะ
เอาผมอยู่ผมอยู่เอาผมอยู่
ไปซ้ำเครื่องเดิมให้
กลับไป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 
ต้องเสร็จ เครื่องนี้จะเสร็จแล้วอ่ะไม่มีคนซ้ำให้ อ้าวกูปั่นนะ จะเสร็จแล้วด้วย แปดสิบ เก้าสิบ เก้าห้า หนึ่งร้อย สวย เปิดประตู มันเอาเพื่อนเหรอเฮ้ยไปบล็อกเพื่อนได้ปะ
เอ้ย
เปิดเสร็จแล้วไอ้ต่อมึงโดนเหรอ ไม่ไม่กูบล็อกเพื่อนได้กูบล็อกเพื่อนได้ไอ้ต่อต่อมาทางนี้ทางนี้ทางนี้
โอเคโอเค
สวย
โอเค
อย่างนี้รอดอย่างนี้รอดสวยเลยสวยเลย กูปาหินเมื่อกี้
เอาเพื่อน
เฮ้ยเพื่อน เฮียแล้ว
แล้วกูได้ทัด
คานมา เอารอดหมดแล้วเนี่ย
Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving.